ค่ะหลังจากที่กลับมาจากงานที่ทททนะคะ ก็มีอาการแบบนี้ค่ะเสียงหายนะคะ เพราะว่าไปเต้นขอใจแลกเบอร์โทรมา <laughs> แต่ว่าก็ยังอยากจะกินชาเย็นค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเครื่องเทศนะคะแล้วก็หิวมากค่ะเพราะว่าที่งานนะคะมัวแต่เดินไปเดินมาชิมแต่ขนมเลยไม่ได้กินอาหารหนักๆเลย ตอนนี้ก็เลยมาเจอกับข้าวหมกไก่ค่ะ ซึ่งที่นี่ก็อร่อยเลยละค่ะ เราก็เลยมาสั่งข้าวกันก็มีข้าวหมกไก่มีน้ำจิ้มน้ำจิ้มที่นี่ก็อร่อยนะคะแซ่บดีแล้วก็มีน้ำซุปค่ะ
ฟ้ายังมีลม ฝนยังมีวันแล้ง
ก็ไม่รออะไรแล้วค่ะ กินเคลิบเคลิ้มกับเสียงเพลงที่พี่โต้ง
สลากยังมีกินแบ่ง
บรรเลงอยู่ข้างหลังนะคะ
แต่จะให้แบ่งใจไม่มีทาง
สงสัยจะไม่ไหวแล้วค่ะ เสียงไม่ค่อยมีแล้ว
น้ำมันยังมีลม รถยังมีวันลา
ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วค่ะ ก่อนอื่นขอแหวกหาไก่ก่อนนี่ก็มีกระเทียมอยู่ข้างบนนะคะ
แต่หากจะให้ห้ามใจ หมดจนลืมเธอไปไม่มีทาง
นี่เจอแล้ว
นึกถึงเหตุกา
จะเอ๋แล้วเราก็เจอไก่
รณ์ตอนที่รักกัน
ป๊าบ
มันยังอิน
นี่ค่ะ
ในหัวใจ
มีน้ำจิ้มนะคะ
อยากบอกตัวเองลืมเขาสักที
ราดไปบนข้าวสีเขียวค่ะ
แล้วมีไหม แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ
ชอบกินหนังไก่มาก
ก็วนเวียนไปแต่รักเธอ
ก็ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอย่าตกใจนะคะ
เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคน
เพราะว่าช้อนที่นี่ค่ะ มันใหญ่มาก
จะเปลี่ยนยังไง
ก็เลยตักได้แค่ปลายช้อน
ทำไมรักยังอยู่เหมือนเดิ
อืม เออแตงกวานิดนึง
ม รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง โอ้
ไป Pai Nai Pai Gan ก็ขออร่อยกับข้าวหมกไก่ต่อกันนะคะ บาย